สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งผู้ผู้สุคนนะครับ ที่คิดฮอดและคิดถึงนะครับมื้อนี้อากาศครึมครึมครึมมาละสองมื้อละมื้อวานนี่ก็ทีมงานเพิ่นก็ได้เอ่ออากาศมันครึมตกหมดมื้อฝนมื้อวานนะก็เลยได้ปลาไหลมามาเฮ็ดกิน <laughs> อย่างสนุกสนานผ่านบ่ได้เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับนั่นอ่ามื้อนี้ทีมงานสิได้อีหยังมากินน้อต้องถามเบิ่งนะครับเนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ทงหน้ามวนมวนนุกหนานแบบคนบ้านทงเฮานี่ล่ะเนาะครับเดี๋ยวจังเบิ่งทีมงานครับสิได้หยังมาเฮ็ดกินมื้อนี้ <laughs> มาแล้วได้หยังน้อมาบ้าน
อ้าหนูเต็มอาญา
อืม
สามตัวหรือสี่ตัวปล่อยไปมันหมด
โอ้โหใส่กล่องใส่กล่องมา
บ่ได้มันน่ะมื้อเช้าป่ะ
โอ้สามตัว
ถ้ากระปูน่ะ
สามตัวบักใหญ่เลยอ่ะอากาศมันครึ้มต้องหาแนวนี่ละบรรยากาศทุ่งนาทุ่งนา <laughs> บรรยากาศทุ่งทุ่งต้องหาแนวกินอากาศมันครึ้มอ่ามื้อนั้นก็ได้ปลาไหลมื้อนี้ก็จะเอาหนูเอาออกเทียละโตก่อนเด้อ <laughs> สามโตอ้าวจัดการเสือยังบ่สิ้นลาย <laughs> ถอนขนแล้วก็อ้าวล่นล่นล่นแม่ครัวล่น
แล้วมาเราเลาะมาได้เลยเลาะทาง
อ่า
อ๋อมันก็ได้เลยเนาะ
โอ้ปักแล้วเรียบร้อยพวกน่ะเครื่องกะละมังพวกน่ะปิ้งอีกพวกน่ะย่างอีกพวกน่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บหายพี่น้องเลยตอนนี้กำลังตำเครื่องกำลังตำเครื่องหัวหอมพริกพร้อมกับมะพร้าวกะทิอ่าผู้ลางคนเพิ่นสิว่าโอ้ยว่าซั่นเอาใส่บักพร้าวบ่แม่นสิเฮ็ดของหวานหนูบ่เพิ่นว่าสิคือพ่อใหญ่หวาดล่ะเนาะ <laughs> อ่าเดี๋ยวจังถ้าเบิ่งนะครับนี่กำลังเจียวกะทิพร้อมกับเครื่องปรุงเอ้ยเครื่องเฮาที่ตำบ่แม่นเครื่องปรุงเครื่องเฮาตำบ่ว่าสิเป็นหอมเป็นตะไคร้แล้วก็เอาหนูลงบาดที่นี่นะเอาลงก็สิคนคน
ทอดออกมาเด้อพริกแกง
โอ้โหขนาดหัวแต่เอาลงก็หอมแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แหมมันจังแม่นของแท้บรรยากาศบ้านๆเฮาเนี่ยเอาเถอะแม่ทางนั้นน่ะแพง
โอ้ยแพงแล้วแพงแล้วพอดีแพงแล้วมันแพงแล้วว่าหันนั่น
ตัว <laughs> ว่า
เออโอ้ยกันแพงรู้ไปนะมันก็
เอออ้าว <laughs> เออ
ไปเลยสิมาส่งบ้าน
เออนอนอยู่พี่เดี๋ยว
มันต่อเต้นเอาแถวมากลางเลยว่ะ
เออ
ใส่พริกแกงเข้าไปแล้วก็คนคน คนเคี่ยวเข้าจนกว่ามันสิ สิแคนพุ่นละเกือบแคนเกือบไหม้พุ่นละ แล้วก็จังสิเอาน้ำ กะทิ น้ำที่สองมันน่ะ ลง แล้วแต่คนคนหน่อยคนหลายถ้าคนหลายเฮาก็ใส่หลายเพื่อซดน้ำ แล้วบาดนี้สุดท้ายนั่นเอาผักกระเดามาใส่ลงจุ่มเข้าไปแล้วโอ้ยหวานข้อขนาดสดเข้าไปบาดนี้ หอมแล้วหอมแล้วเออใส่ละถ้าพี่มาคน
เดี๋ยวนี้เราก็อาศัยอันเนี้ยเราเราก็ใช้ผมเฮา
อีตูลง เออ
แต่บ้านคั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 นบ่ดีนี่
อ่าคนอีตูไทยลง
ก็บอกแล้วว่า
อ่าสิเริ่มกินได้แล้วโอ้โห
บ่ให้ทำ
เอออย่าเสียใจเนาะ
เดี๋ยว ลุงคำน้อย
ใส่กะทิเข้าไปยังก็
ลุงคำน้อยเนี่ยว่าจังสิคอยบอกว่าเดี๋ยวนี่บอก
น้ำแดงจึงคืงโอ้ตาแซ่บแห้ง
คันจานนี่เนาะ
เออแล้วสิทายตอน
อ้าว สุกแล้วก็ตักแตงออกมาบาด
แทงตังมาโอ้คือแต่
แตงออกมาสู้กันกิน ใส่ล่ะแนวล่องคอเอาท่าแม่
พี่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 กำลังถือ
ถืออยู่แค่หยังเอาแม่
เออ
ซ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวิเดี๋ยว
มอ้าวที่
ให้ไปคำน้อยก่อน
ไปสันตัวเออ
เออ
เออนั่นโอ้
โอ้ยให้ไปคำน้อยก่อนเลยมึง
ยอ้าวยก
ยอ
นาน เกือบบ่
เนี่ย
อ่าโอ้น้ำลายแตกนะ
พอแล้วบ่ ฮะ
เอออ้าว
ตัวนี้ เอาสองถ้วยนี่ก็พอแล้ว
นะ
เดี๋ยวสิขายเดี๋ยวสิ
น้องเกิดว่าแล้ว
อ้าวมาเด้อบ้านนี้กินข้าวนำกันบ้านนี้เพื่อน
ว้ย
เอฟซีสู้กูทุกคน
เราก็มาหมดเงินก่อยตัวมือตั้งขอบตั้งมาท่าน
อ้าว
ฮะ
มีแต่วัยรุ่นมีแต่วัยรุ่นอยู่นี่มีแต่วัยรุ่น บ่มีผู้เฒ่าพ่อคน
ไม่ไม่ทำไหน
มีผู้เฒ่าผู้เดียวคือผู้ทายกล้องนี่ล่ะ <laughs> นอกนั้นมีแต่วัยรุ่น <laughs> อ้าวกินข้าวนำกันครับกินข้าวนำกัน
ไปรุ่นที่หาเมียบ่
อ้าวโอ้ก็เริ่มอิ่มไปแน่แล้วสามหนุ่มสามมุม
เออเจ้าของนั่นล่ะ นะเออ
ห้วย
สามหนุ่มสามมุม
โอ้ยตาย
ผู้นี่ สิเอาเมียแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นอ่า
เยอะเออรอดแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาแท้บอกเลยล่ะ
ส่วนผู้นี่ว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ต้องเอา
เออ
<laughs> ผู้นี่ก็บ่เหลือคือกัน <laughs> ต้องเอาละ
มันเป็นชีวิตนะมันแบบว่ามันเป็นชีวิตเนาะ
ตามูเอา สามหนุ่มสามมุม
อ่าได้สิว่า
คร
บัอกเขามาคุยเลย
บ
นี่แหละเนาะครับสังคมชุมชนคนทุ่งนะครับ ก็หลังจากที่คำเวียกคำงานมา ล่าเมื่อยก็ให้รางวัลตัวเองนิดๆน้อยๆนะครับ ก็กึบเข้าไปคันไฮไลท์มันสิไปบ่ไหว <laughs> เว้านัวหัวมวนกันไปนะครับ ก็คือว่านั่นละ ก็ สำหรับ กับแกล้มหรือว่าอาหารแนวอยากแนวกินนั่นก็ ห่วยกันดูหาก็ ดูได้เด้อครับอยู่น้ำไห้น้ำหน้าอยู่น้ำ ภาคอีสานเฮานี่น้ำทงไห้ทงหน้ามีปูมีปลานะครับ ก็ในน้ำมีปลาในน้ำมีเขาคันขยันหาขยัน ดูหาเนาะครับสำหรับแนวสิกินสิอยากบ่ได้ซื้อเพิ่นดอกคันเฮาดูหาเนาะครับเนาะครับก็พ่อใหญ่หวาดก็ขอโค้งขอไว้ลงซ้ำนี่ก็เนาะครับเนาะไว้พอกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่หวาดก็ ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ